ในสถานการณ์โควิดนะคะกับการรับประทานยาค่ะแม้ว่าจะมีเชื้อไวรัสโควิด -19 เข้ามานะคะคนไข้ก็ยังจำเป็นว่าจะต้องใช้ยาต้านนะคะอย่างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องค่ะเพราะว่าการทานยาเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะก็จะช่วยนะคะในการที่ทำให้คนไข้มีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะในการเดินทางนะคะไปยังสถานที่ต่างๆค่ะก็แนะนำนะคะว่าไปได้ค่ะแต่ต้องหลีกเลี่ยงนะคะการที่ไปอยู่ในกลุ่มคนจำนวนมากๆนะคะแล้วก็ต้องมีการปฏิบัติตัวนะคะในสถานการณ์โควิด -19 นะคะอย่างเช่นการล้างมือนะคะการสวมหน้ากากอนามัยค่ะถ้าคนไข้นะคะไม่สะดวกมารับยาที่โรงพยาบาลนะคะก็อาจจะโทรเข้ามาแจ้งนะคะที่โรงพยาบาลก่อนนะคะถ้ามีการพิจารณาแล้วว่าคนไข้สามารถที่จะคุมเชื้อได้ดีค่ะก็อาจจะมีการส่งยาผ่านทางไปรษณีย์นะคะไปให้คนไข้ค่ะหรือการรับยาทางไปรษณีย์ค่ะเป็นนโยบายของโรงพยาบาลในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดที่ระบาดซึ่งถ้าคนไข้ค่ะมีแนวโน้มที่จะมาแออัดกันที่โรงพยาบาลนะคะการที่ส่งยาทางไปรษณีย์ค่ะก็จะช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลกระบวนการของโรงพยาบาลในสถานการณ์โควิดนะคะก็จะมี Fast Track นะคะแล้วก็มีในส่วนของการส่งยาทางไปรษณีย์นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับส่งยาระบบ EMS ค่ะคนไข้ก็จะได้รับยาต่อเนื่องแล้วก็ไม่ต้องมากังวลใจว่าแบบมาโรงพยาบาลจะต้องแบบมาติดเชื้อเพิ่มหรือเปล่าค่ะ